ตอนนี้นะคะมีประเด็นที่กำลังพูดถึงในสื่อโซเชียลนั่นก็คือละครไทยอันโด่งดังที่มีชื่อเรื่องว่าแม่หยัวนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะมีคนเขมรไปโพสต์แล้วก็เขียนร่ายยาวเลยทีเดียว บอกว่าการแต่งกายก็มาจากกำแพงเขมร ตัวอักษรก็มาจากอักษรเขมรชัดๆ ซึ่งอันที่จริงแล้วแม่หยัวศรีสุดาจันทร์เป็นเจ้าในราชวงศ์อู่ทอง สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ละโว ซึ่งมีความสัมพันธ์เครือญาติกับอาณาจักรพระนครทำให้ทราบได้อย่างชัดเจนว่านี่คือหลักฐานว่าหลังจากพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าถูกยึดอำนาจ พระเจ้าอู่ทองถึงเร่งกรีธาทัพเข้าตีพระนคร ราชวงศ์อู่ทองจะแต่งตัวแบบขอมละโว ซึ่งเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของละโวนั่นเอง ไม่ใช่วัฒนธรรมของเขมรอย่างที่คนเขมรนั้นเข้าใจกันโดยมีโพสต์ของคนเขมรนะคะ บอกว่านี่คือตัวละครเขมรในภาพยนตร์ไทยที่เพิ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเขาได้บอกว่านี่คือสิ่งที่ชาวกัมพูชาจะต้องรู้ เป็นการรับรู้ที่จะต้องแชร์ไปสู่ระดับโลก เขมรเป็นภาษาราชการของกรุงศรีอยุธยา และอักษรเขมรใช้เพื่อบันทึกภาษาเขมร ภาษาบาลี และสยาม ในภาษาอยุธยาและภาษาลาวอักษรเขมรได้มาจากอักษรปัลลวะของอินเดียใต้ และอักษรเขมรยังใช้อักษรนี้เพื่อบันทึกภาษาเขมรในสมัยแรกๆ เพราะฉะนั้นการใช้อักษรเขมรในละครไทยที่มีชื่อว่าแม่หยัวนั้น เป็นการใช้อักษรเขมรและมีตัวละครจากอาณาจักรละโวเกิดขึ้นที่กรุงศรีอยุธยาถูกต้องตามประวัติศาสตร์ และไม่อาจจะโต้แย้งได้ว่าในละครเรื่องนี้ใช้อักษรเขมร ซึ่งแบบแค่อ่านย่อหน้าแรกนะคะ ก็รู้สึกว่าคนเขมรเนี่ยช่างไม่มีความรู้อะไรเลย เหมือนกับว่าพยายามอ้างทุกอย่างว่าเป็นของตัวเอง แต่ว่าไม่มีหลักฐานอะไรมาอ้างอิง เดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะคะ ว่าเขาเขียนว่ายังไงต่อ คือเขียนมายาวมากๆค่ะ แล้วก็บอกว่าโดยเฉพาะความเข้าใจทั่วไปของประเทศไทย คนไทยถูกสอนว่าชาวเขมรเป็นเจ้าของอาณาจักรโบราณที่สร้างวัดหินในประเทศไทย สปป.ลาว และกัมพูชา ชาวเขมรจึงมีอิทธิพลอย่างมาก และมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมไทยที่เรียกว่าอาณาจักรเขมร ต่างจากโลกนอกชายแดนไทย พวกเขาถูกสอนโดยนักประวัติศาสตร์ชาตินิยมไทย ว่าขอมไม่ใช่ขอม แต่ขอมเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่กลายมาเป็นชาวสยามและไทยในปัจจุบัน ดังนั้นสำหรับพวกเขาการใช้อักษรเขมรคือการใช้อักษรเขมรหรือที่เรียกว่าอักษรไทย เดี๋ยวนะ คืออ่านมาถึงตรงเนี้ย อักษรไทยกับอักษรเขมรคือคนละเรื่องเลยนะคะ ไม่ได้เป็นอักษรเดียวกันแต่อย่างใด ไม่รู้ว่าใช้อะไรมองกันแน่ และยังเขียนต่อนะ บอกว่าสำหรับฉัน หากตอนนี้เป็นไปตามเนื้อหาทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ โดยปราศจากการเหยียดเชื้อชาติ หรือลัทธิใดๆก็ตาม พวกเขาควรใช้คำว่าเขมร โอ้ แล้วก็บอกว่าต้องใช้คำว่าเขมรพร้อมๆกันเพื่อแสดงให้ผู้ชมเห็นว่าเขมรเป็นชาติเดียวกันเช่นเดียวกับเรื่องราวก่อนการประชุมใหญ่ให้คนไทยได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเขมรพูดภาษาเดียวกันมีอารยธรรมและประวัติศาสตร์ทางเชื้อชาติที่เหมือนกันขอโทษจ้ะอันเนี้ยคือต่างกันไม่เหมือนกันอย่างชัดเจนคนเขมรนี่เข้าใจผิดจริงๆเลยนะคะและยังต่อนะคะมาดูเขาเขียนกันค่ะบอกว่าฉันขอโทษคนของเราที่พยายามเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณและความสัมพันธ์ที่ผู้คนโต้ตอบและเรียนรู้จากกันหากมีปฏิกิริยาโปรดตอบสนองอย่างชาญฉลาดเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขมรเป็นชาติที่มีบรรพบุรุษสูงจะได้รับการนับถือจากชาวต่างชาติเราไม่มีสิทธิ์ห้ามแต่เราสามารถไปรายงานและคว่ำบาตรภาษาเขมรได้ถ้าเราปล่อยวางและสนับสนุนมากกว่านี้เขมรไม่ได้เป็นทาสของสยามแต่คนสยามมักจะมาเยาะเย้ยชาวเขมรแน่นอนเพราะว่าพวกเขาต้องการจะทำอะไรเรากันแน่โอ้โหคืออ่านมาถึงตรงนี้แล้วเหมือนกับคนเขมรเนี่ยไม่รู้ว่าเขาใช้แบบเรียนประวัติศาสตร์อะไรกันนะคะหรือว่าอาจจะไม่ได้ร่ำเรียนมาเลยก็ได้แล้ววันนี้นะมีบทความหนึ่งขออนุญาตคุณกรกิจดิสถานที่ออกมาได้เขียนบรรยายเอาไว้นะคะบอกว่าแม่หยัวอันหมายถึงพระมเหสีคำนี้ยังใช้กันในกัมพูชาออกเสียงว่าเมหัวหรือที่จริงคือแม่หัวมาจากคำไทยว่าแม่หยัวหรือแม่อยู่หัวเขียนต่างไปตามอักขระวิธีอันโอลหม่านของยุคโบราณแม่หัวที่ใช้ในกัมพูชานี้เป็นคำไทยอย่างแน่นอนผู้มีวิชาความรู้ในประเทศนั้นก็รับทราบกันดีแม่หัวของกัมพูชาปัจจุบันเป็นตำแหน่งเทพีองค์ประธานของพิธีจรดพระนังคัลแล้วยังมีสาวเล็กเป็นเทพีรองทั้งสี่สาวเล็กก็เป็นคำไทยคือคำว่าสาวและเล็กหมายถึงสนมนางในของเจ้าพระยามหากษัตริย์ตำแหน่งแม่หัวของกัมพูชายังเรียกอีกอย่างว่าจอมเท้าออกเสียงว่าจุ่มเตียวคำนี้เป็นคำไทยเช่นกันเหมือนคำสำหรับตำแหน่งฝ่ายในในรั้วในวังของไทยว่าเจ้าจอมและคุณเท้าแต่พระเจ้าแผ่นดินพระราชทานตำแหน่งจอมเท้าให้ภริยาของเสนาบดีปัจจุบันให้เรียกผู้หญิงมีศักดิ์บารมีในทำนองคุณหญิงว่าโลกจุ่มเตียวหรือคุณจอมเท้าซึ่งการที่ตำแหน่งแม่หัวเรียกอีกอย่างว่าแม่หัวจอมเท้าอาจเพราะเทพีแรกนาตำแหน่งนี้ปัจจุบันใช้ผู้หญิงมีศักดิ์โดยนั่งคานหามเปลยวนในไปการพระราชพิธีแต่สมัยก่อนอาจจะเป็นหน้าที่ของแม่หัวหรือแม่หยัวอันหมายถึงพระราชินีเช่นเดียวกับที่พระยาแรกนาทำหน้าที่โดยพระเจ้าแผ่นดินส่วนตำแหน่งพระยาแรกนาของกัมพูชา เรียกว่าเสน็จมากหรือเจ้ามาก หมายถึงเจ้าพิธีในเดือนมาฆะ ซึ่งอีกพระราชพิธีหนึ่งในเดือนสาม ในขณะที่พระราชพิธีจรดพระนังคัลทำให้เดือนพิสาขะหรือเดือนหก อาจเพราะความสับสนหรือความยึดถือบางอย่างที่ลืมเลือนไปแล้วจึงเรียกแบบนี้ แต่อาจเพราะเดือนมาฆะนั้นเกี่ยวข้องกับการเผาข้าวพนม บางทีให้เจ้าข้าวเดือนสามทำจรดพระนังคัลอาจมีนัยยะบางอย่างเกี่ยวกับข้าว ซึ่งแม่หัวของไทยนั้นทางเขมรก็เรียกตามแบบของตัวเองด้วย คือเมเลอตะบง คือแม่ผู้อยู่หัวดั่งรัตนะ ส่วนพระมหากษัตริย์เรียกโดยแปลเป็นไทยได้ว่าพระกรุณาเป็นเจ้าชีวิตอยู่หัว การยืมคำสยามภาคมาใช้ในกัมพูชาเป็นเรื่องปกติในบรรดาราชศัพท์ของกัมพูชภาค อย่างที่ผู้รู้ท่านชี้ว่าเมืองเขมรเก็บของเก่าที่ไทยไม่ใช้แล้วเอาไว้มาก ดังนั้นหากค้นดูดีๆ ก็จะพบอดีตของเราได้ โดยมีหลายคนเลยนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น บอกว่าพวกผู้ปกครองในพระนครล้วนแต่หนีมาเข้ากับอาณาจักรละโวกันทั้งนั้น เพราะมีความสัมพันธ์เป็นเครือญาติใกล้ชิดกับอาณาจักรพระนครมากที่สุด ส่วนตัวมีความเชื่อว่าไพร่พลน่าจะมากพอ ตอนหลบหนีมาจึงได้รวบรวมไพร่พลขึ้นตั้งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา และหลังจากตั้งกรุงศรีได้เพียงสิบปี ก็เข้าปีพระนครทันที ผิดวิสัยอาณาจักรเกิดใหม่ ที่จะต้องวางรากฐานของบ้านเมืองให้มั่นคงซะก่อน แถมยังเข้าตีซ้ำๆหลายครั้ง ไม่มีการผูกมิตรไมตรี แสดงออกถึงความแค้นส่วนตัว บางคนก็มองว่าราชวงศ์อู่ทองขอมละโว ที่เป็นญาติกับขอมพระนคร ต่อมาราชวงศ์สุพรรณภูมิ เริ่มมีเชื้อสายสุโขทัย จึงเริ่มใช้คำไทยบ้างในยุคเจ้านครอินทร์เป็นต้นมา แต่ยังคงความเป็นขอมละโวไว้ ทั้งภาษาและขนบธรรมเนียม ถัดมาราชวงศ์สุโขทัยจึงได้พัฒนาเป็นไทยมากขึ้น โดยเฉพาะด้านภาษา แต่ยังคงราชาศัพท์แบบขอม ที่ใช้ในหมู่เจ้านายกษัตริย์ราชวงศ์ แค่สามราชวงศ์แรกของอยุธยา ก็เห็นพัฒนาการชัดเจนแล้วว่ารากเหง้าสยามนั้นคือใคร บางคนนะคะก็บอกว่าการศึกษานั้นสำคัญจริงๆ ไม่ยอมศึกษาหาความรู้แล้วก็คิดเอาเอง ไม่แปลกเลยที่ประเทศข้างบ้านอยากจะยกประเทศของเขาให้คืนกับแผ่นดินสยาม และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ